อัปเดตสภาพอากาศ สี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากอิทธิพลของร่องมรสุมที่จะเลื่อนกลับลงมาพาดผ่านบริเวณภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลางตอนบน และภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง และยังมีลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมภาคใต้และทะเลอันดามันมีกำลังปานกลางทำให้ในวันนี้ปริมาณของฝนยังคงเกิดขึ้นได้และมักจะเกิดขึ้นส่วนใหญ่ในช่วงบ่ายไปจนถึงช่วงค่ำ บางพื้นที่อาจเกิดต่อเนื่องได้ไปจนถึงช่วงกลางดึกและช่วงเช้า ปริมาณของฝนจะตกในพื้นที่ไหนและช่วงเวลาใดกันบ้าง รายละเอียดทั้งหมดนี้ติดตามได้กับแอดมินในคลิปนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมมาพบกับพยากรณ์อากาศประจำช่วงบ่ายๆเย็นๆนะคะของวันพฤหัสบดีที่ สี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กับแอดมินบายพยากรณ์อากาศวันนี้อีกเช่นเคยค่ะอัปเดตคลิปเช้ากันไปแล้วนะคะ ช่วงเช้าๆสายๆปริมาณของฝนมีเกิดขึ้นต่อเนื่องได้บางพื้นที่ตกตั้งแต่เมื่อคืนนะคะและถึงช่วงเช้าช่วงสายกันเลยบางพื้นที่ตกในช่วงเช้ามืดจนถึงช่วงสายๆนะคะและบางพื้นที่ก็เริ่มก่อตัวกันขึ้นในช่วงเวลา สิบสามนาฬิกาหรือว่าบ่ายโมงค่ะสภาพอากาศในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกกรุงเทพมหานครปริมณฑลรวมไปถึงภาคใต้จะยังคงมีฝนตกหนักในบางพื้นที่จากอิทธิพลของร่องมรสุมที่จะเลื่อนกลับลงมาพาดผ่านบริเวณภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนภาคตะวันออกเฉียงเหนือประกอบกับลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมภาคใต้และทะเลอันดามันมีกำลังปานกลางจากปัจจัยเหล่านี้ส่งผลทำให้ปริมาณของฝนยังคงเกิดขึ้นและตกหนักได้ในบางพื้นที่โดยเฉพาะปริมาณของฝนมักจะเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงบ่ายช่วงเย็นไปจนถึงช่วงค่ำบางพื้นที่อาจตกต่อเนื่องได้ทั้งคืนไปจนถึงช่วงเช้าและจากการอัปเดตลักษณะสภาพอากาศทั่วไปจากกรมอุตุนิยมวิทยาประจำวันที่ สี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะตั้งแต่เที่ยงของวันนี้จนถึงเที่ยงของวันพรุ่งนี้ค่ะภาคเหนือนะคะจะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นร้อยละสี่สิบของพื้นที่ส่วนมากจะเป็นบริเวณจังหวัดน่านอุตรดิตถ์ตากกำแพงเพชรพิษณุโลกและเพชรบูรณ์ค่ะอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ลมค่อนข้างแปรปรวนความเร็วลมอยู่ที่ ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่และจะมีฝนตกหนักบางแห่งในบริเวณจังหวัดร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานีค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมค่อนข้างแปรปรวนความเร็วลมอยู่ที่ สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ภาคกลางจะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักบางแห่งในบริเวณจังหวัดสุพรรณบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม และสมุทรสาครค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ภาคกลางลมก็ค่อนข้างแปรปรวนเช่นกันนะคะ ความเร็วลมอยู่ที่ สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ภาคตะวันออกค่ะในวันนี้จะมีฝนมากกว่าในทุกภาค โดยจะมีฝนเกิดขึ้นร้อยละแปดสิบของพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักบางแห่งในบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และจังหวัดตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะจะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นร้อยละหกสิบของพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักบางแห่งในจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร และสุราษฎร์ธานี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็วลม สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักบางแห่งในจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ และจังหวัดตรัง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดพังงาขึ้นมาค่ะ ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตลงไปค่ะ ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่ะ จะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ พัดด้วยความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ตัวเช็คกลุ่มฝนนะคะ ที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาประมาณ สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะปริมาณของฝนเกิดขึ้นนะคะ เป็นฝนกระจายตัวนะคะ เริ่มตั้งแต่แถวบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ ในพื้นที่ใกล้เคียงกับอุดรธานีและขอนแก่นนะคะ และภาคเหนือในบริเวณพิษณุโลกเพชรบูรณ์นครสวรรค์นะคะ รวมไปถึงในบริเวณภาคกลางนะคะ ติดกับกรุงเทพมหานครด้วย และภาคตะวันออกค่ะ ปริมาณของฝนนะคะ ค่อนข้างหนาแน่นแถวบริเวณภาคใต้นะคะ เกิดขึ้นต่อเนื่องหลายชั่วโมงแล้วนะคะ ในบริเวณภาคใต้ตั้งแต่ช่วงสายๆมาแล้วนะคะโดยในภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ มีปริมาณของฝนเกิดขึ้นนะคะ เบาๆบางๆ แถวบริเวณบ้านประโคโพนทันนนวารีนะคะ แล้วก็แถวบริเวณบ้านพันดอนค่ะ บ้านเดชอุดมนะคะ บ้านดงเย็น บ้านคำชมพู อำเภอเมืองกาฬสินธุ์นาโพนะคะใกล้ๆกับนามนแล้วก็บริเวณโพนทองบ้านแดงค่ะใกล้ๆกับกุชินารายนะคะเป็นพื้นที่ใกล้เคียงต่ำลงมากว่ากุชินารายแล้วก็แถวบริเวณบ้านกุดคอกาดนะคะบ้านกุดกลอยค่ะแล้วก็ใกล้เคียงกับแถวบริเวณบ้านเคืองในนะคะบ้านท่าวารีบ้านทุ่งใต้บ้านจิกดูใกล้ๆกับบ้านกอกด้วยนะคะแต่เป็นฝนนะคะในระดับเล็กน้อยจนถึงปานกลางเกิดขึ้นในช่วงเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ ของภาคเหนือนะคะปริมาณของฝนเกิดขึ้นแถวบริเวณเนินสะอาดบางกระทุ่มบ้านเนินหัวโล้นนะคะบ้านวังใหม่ตะเคียนอำเภอวังโป่งบ้านซับเปิบอำเภอชนแดนนะคะบริเวณบ้านโคกยาวบ้านหนองใหญ่บ้านศรีมงคล บ้านน้ำเดือบ้านห้วยใหญ่นะคะบ้านวังจานบ้านขมวดบ้านน้ำวิ่งอำเภอหนองไผ่บ้านกลาง บึงสามพันนะคะบ้านซับสวรรค์บ้านซับกระโซ่บ้านซับเจริญบ้านหนองโกทองนะคะบ้านน้ำร้อนอำเภอวิเชียรบุรีบ้านพุเตยบ้านนาสนุ่นบ้านหนองเป็ดกุดชุมแสงนะคะใกล้ๆกับบ้านเจ้าหมื่นเกษตรสมบูรณ์บ้านนาหนองทุ่มอำเภอชุมแพนะคะติดกับแถวทางด้านบริเวณโนนกู่โคกศรีด้วยนะคะ แถวบริเวณลานสักวังเตยนะคะบ้านโป่งคอยทุ่งนาหนองฉางทับทันอุทัยธานีแล้วก็บริเวณอำเภอวัดสิงห์ค่ะบ้านหนองสีนวลนะคะตากฟ้าบ้านกุดขามบ้านยางโทนบ้านคลองแล้วก็บริเวณบ้านมินะคะ ใกล้ๆกับบริเวณบ้านโคกตูมนะคะอำเภอโคกตูมมีฝนหนักด้วยนะคะแล้วก็วงเวียนสระแก้ว ต้าต่ำกว่าปากช่องลงมาสักนิดนึงนะคะก็มีปริมาณของฝนเกิดขึ้นใกล้ๆกับบริเวณบ้านโคกสำราญบ้านบุเจ้าคุณนะคะไทยสามัคคีบ้านทับลานแล้วก็ต่ำกว่าคอนบุรีลงมานิดนึงด้วยนะคะแถวบริเวณบ้านเทพนิมิตรบ้านซับระวิงนะคะก็ตกต่อเนื่องจนถึงเกือบเกือบถึงบริเวณวังสมบูรณ์นะคะบ้านซับสมบูรณ์บ้านโคคลานนะคะในจังหวัดสุรินทร์นะคะก็มีเกิดขึ้นแถวบริเวณกาบเชิงนะคะใกล้ๆกับบ้านหนองใหญ่แล้วก็บ้านดมค่ะทางด้านภาคเหนือนะคะที่ติดกับบริเวณทางภาคกลางก็จะมีแถวบริเวณบ้านเกิ่งกระเวียนะคะทุ่งเสือโทนใกล้ๆกับบ้านหินแหลมนะคะแล้วก็บ้านหนองสิทธิ์บ้านไซโยกใหญ่ศรีสวัสดิ์บ้านท่ากระดานบ้านทับศิลานะคะบ้านท่าหวีบริเวณใกล้ๆกับอำเภอเมืองกาญจนบุรีค่ะบ้านหนองรีบ้านหนองปรือ บ้านบ่อพลอยนะคะห้วยกระเจ้าบ้านหนองกระทุ่มพนมทวนบ้านพระแทนค่ะอำเภอกำแพงแสนนะคะแล้วก็บ้านทะเลบกในบริเวณอำเภอนครชัยศรีสามพรานนะคะและบริเวณบ้านคีรีวงศ์หนามพุกดอนะคะมีเกิดขึ้นบริเวณบางบ้านตะเคียนงามด้วยนะคะใกล้ๆกับบ้านตะโกล่างก็มีเช่นกันค่ะทางด้านภาคตะวันออกนะคะฝนครอบคลุมอยู่แถวบริเวณหนองใหญ่คลองพลู ปลวกแดงชุมแสงบ้านค่ายระยองบ้านเพนะคะอำเภอแกลงใกล้ๆกับบริเวณเขาชะเมานะคะใกล้กับบริเวณอำเภอน้ำเพ็ญด้วยใกล้ๆกับคุ้งวิมานนะคะบ้านหนองสลุดก็มีเกิดขึ้นเช่นกันนะคะแล้วก็ใกล้ๆกับบริเวณอำเภอเขาสมิงนะคะภาคใต้ค่ะปริมาณของฝนเกิดขึ้นตั้งแต่ใต้ตอนบนนะคะเริ่มตั้งแต่แถวบริเวณเพชรบุรีนะคะก็จะมีบ้านยางน้ำกัดใต้นะคะบ้านซ่องแล้วก็บริเวณท่าไม้ลวกค่ะปราณบุรีนะคะบ้านหนองค้างสามร้อยยอดบ้านบางปูกุยบุรีบ้านหยุบพริกนะคะเกิดขึ้นสืบเนื่องกันมาเลยนะคะจนถึงบริเวณบางสะพานน้อยค่ะแล้วก็บริเวณบ้านน้ำเย็นบ้านน้ำเติ้งนะคะแถวบริเวณละอุ่นแต่เป็นฝนเล็กน้อยนะคะที่เกิดขึ้นแล้วก็แถวบริเวณบ้านบางหินค่ะหาดประพาสบ้านเตรียมคุระบุรีบ้านบางคลั่งตะกัวป่าบ้านปากคลองคายาบ้านกระปงอำเภอพนมนะคะบ้านควนยูงบริเวณบ้านอำเภอเขาหลักทุ่งมะพร้าวบ้านบางกันทับปุดพังงาบ้านท่าสนุกนะคะคาไลท้ายเหมืองโคกลอยบ้านคลองเคียนแล้วก็บริเวณภูเก็ตนะคะครอบคลุมทั้งหมดด้วยนะคะอ่าวท่าแกค่ะเกาะยาวบริเวณคลองม่วงนะคะกระบี่ แล้วก็มีฝนประปรายเกิดขึ้นด้วยนะคะแถวบริเวณบ้านบ่อปลาอำเภอปริกขานาบอนบ้านคลองงานะคะแล้วก็ใกล้ๆกับบริเวณอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชด้วยนะคะแล้วก็ใต้สุดนะคะก็มีฝนเกิดขึ้นเช่นกันแถวบริเวณบ้านคลองถั่วนะคะบ้านวังผาบ้านปาเต๊ะอำเภอเมืองสตูลบ้านตำมะลังเหนือนะคะควนโดน บริเวณประดังเบซาค่ะสะเดาบ้านคลองแงะนะคะจะนะบ้านพลุหลุมผีบ้านพุลุมพีค่ะบ้านสะพานไม้แก่นกลางอำเภอนาทวีบ้านลำลองนะคะบ้านนาปลังบ้านพลุว่าบ้านทับหลวงอำเภอสะบ้าย้อยบ้านมูนูนะคะแล้วก็บริเวณอำเภอเทพาบ้านปรังค่ะแล้วก็เว้นว่างไว้แถวบริเวณยะหายะลาลงมานะคะมีอีกครั้งแถวบริเวณอำเภอเมืองนราธิวาสนะคะบ้านกูเบสลอบ้านเจเกบ้านบองอนะคะแล้วก็สุไหงโกลกค่ะปริมาณของฝนนะคะที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาประมาณ สิบสามนาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกาของวันที่ สี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะปริมาณของฝนนะคะที่เกิดขึ้นนั้นส่วนใหญ่จะเป็นฝนเล็กน้อยจนถึงปานกลางค่ะฝนหนักๆก็มีเกิดขึ้นได้นะคะในบางแห่งเฉพาะที่เฉพาะจุดค่ะและในวันนี้นะคะปริมาณของฝนก็มาตามนัดเช่นเดิมในช่วงบ่ายช่วงเย็นของทุกๆวันนะคะคุณผู้ชมในช่วงเวลาประมาณบ่ายโมงบ่ายสองโมงนะคะก็เริ่มเกิดขึ้นแล้วก็มีตกหนักได้ในบางพื้นที่นะคะครอบคลุม ในช่วงเวลา สิบสี่นาฬิกานะคะหรือว่า สิบห้านาฬิกาค่ะแอดมินลองเลื่อนไปดูนะคะในช่วงเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาหรือ ห้าโมงเย็นนะคะปริมาณของฝนนะคะเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกาหรือว่าบ่ายสองโมงนะคะปริมาณของฝนก็จะครอบคลุมนะคะอยู่ในจุดนั้นๆเมื่อสักครู่ที่แอดมินเอ่ยไปนะคะตกครอบคลุมนะคะแต่มีเพิ่มเติมสักเล็กน้อยนะคะคุณผู้ชมเริ่มขยายวงกว้างมากขึ้นนะคะในบริเวณภาคเหนือ แต่เดิมนะคะในช่วงเวลา สิบสี่นาฬิกาปริมาณของฝนนะคะตกเป็นกระจายกระจายนะคะทางภาคเหนือแล้วก็มีตกบริเวณเหนือตอนล่างเป็นส่วนใหญ่ตั้งแต่อุตรดิตถ์พิษณุโลกลงมานะคะแต่ว่าในช่วงเย็นๆนะคะก็จะเริ่มตกแถวตอนบนๆเพิ่มขึ้นนะคะครอบคลุมตั้งแต่บริเวณท่าขี้เหล็กนะคะเชียงรายแม่อายหลวงชัยปราการเชียงดาวอำเภอปายแม่ฮ่องสอนขุนยวมแม่แจ่มแม่เสรียงอมก๋อยท่าสองยางห้องมะค่านะคะเชียงใหม่พะเยาเชียงคำ อำเภอปัวนะคะอำเภอเมืองน่านอำเภองาวอำเภอเมืองลำปางค่ะวังชิ้นอำเภอเมืองแพร่บ้านสวนอุตรดิตถ์นะคะบ้านนาตาโพสวรรคโลกสุโขทัยตากพบพระอุ้มผางกำแพงเพชรพิษณุโลกพิจิตรโค้งวิไลนะคะแล้วก็บริเวณหนองบัวหนองไผ่ด้วยครอบคลุมจนถึงบริเวณจังหวัดนครสวรรค์นะคะบ้านไร่ลานหมาในปางมะผ้าปางมะค่าลานสักหนองช้างอุทัยธานีชัยนาทนะคะไผ่สาลีหนองบัวตะเคาะเนินมะขามป้อมลำนารายโคกสำโรงอินบุรีหันคาท่าช้างวงเวียนสระแก้วศรีประจันนะคะบ้านไร่ด่านช้างเมืองเท้าทุ่งเสือโทน มีปริมาณของฝนค่อนข้างหนาแน่นนะคะเกิดขึ้นตั้งแต่ระดับปานกลางจนถึงหนักได้ในบริเวณนครสวรรค์หนองฉางอุทัยธานีชัยนาทหันคาอินบุรีนะคะขอให้ผู้ชมรายชื่ออำเภอดังกล่าวระวังอันตรายที่จะเกิดขึ้นจากฝนตกหนักด้วยนะคะแล้วก็แถวบริเวณทองผาภูมิค่ะไซโยกสวนผึ้งราชบุรีนะคะก็มีฝนเกิดขึ้นแล้วก็ครอบคลุม ค่อนข้างเยอะแถวบริเวณสวนผึ้งท่าเกยบ้านนาคอกบ้านหนางพุกดอนะคะสมุทรสงครามบ้านคีรีวงหินศรีแล้วก็บริเวณบ้านดอนไผ่ค่ะภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะในช่วงเวลาประมาณเย็นๆนะคะ สิบเจ็ดนาฬิกาปริมาณของฝนครอบคลุมตั้งแต่แถวบริเวณใต้อุดรธานีลงมานะคะบริเวณบ้านนาคำชุมแพขอนแก่นบ้านไผ่ชัยภูมิบัวใหญ่พยัคฆภูมิพิสัยนะคะบ้านดงสวรรค์บริเวณนาว่าท่าแขกนครพนมนะคะแล้วก็ชานุมานครอบคลุมจนถึงอุบลราชธานีเดชอุดมกันทรลักษณ์ขุขันธ์ศรีสะเกษศิลาลาดสุรินทร์นะคะนางรองสังขละจอมพระนะคะแล้วก็แถวบริเวณปราสาทภูสิงห์ปางกู่ไผ่บึงพยุหะก็ครอบคลุมด้วยนะคะทั้งห้วยทับทันบึงบูรสนมกระสังนะคะ ในส่วนของบุรีรัมย์นะคะมีปริมาณของฝนตกค่อนข้างหนักนะคะแถวบริเวณอำเภอเมืองบุรีรัมย์บ้านบุตาวงบ้านท่าไกลบ้านด่านนะคะเป็นฝนค่อนข้างเยอะนะคะที่เกิดขึ้นแล้วก็แถวบริเวณ อำเภอคงนะคะบ้านบุสนวนในด้วยค่ะภาคตะวันออกนะคะในช่วงเย็นๆ สิบเจ็ดนาฬิกาปริมาณของฝนค่อนข้างเบาบางมีเกิดขึ้นแถวบริเวณสระแก้ววัฒนานครหนองว่าเป็นฝนเล็กน้อยค่ะส่วนภาคใต้นะคะมีฝนตกหนักได้บริเวณบ้านท่าสะเหลานะคะเป็นสเกลสีแดงเกิดขึ้นตั้งแต่บริเวณบ้านพุเข็มบ้านซ่องยางน้ำกลัดใต้บ้านหนองไผ่นะคะ แล้วก็บริเวณบ้านท่าไม้ลวกบ้านหนองปืนแตกบ้านโป่งเกตบ้านดอนมะกอกบ้านคอกช้างพัฒนานะคะบ้านป่าละอูอันนี้เป็นฝนค่อนข้างเยอะนะคะคุณผู้ชมที่เกิดขึ้นในช่วงเย็นค่ะแล้วก็มีฝนครอบคลุมนะคะตั้งแต่บริเวณเพชรบุรีชะอำหัวหินปานบุรีกุยบุรีประจวบคีรีขันธ์ทับสแกคลองลอยนะคะแต่เป็นฝนเล็กน้อยค่ะเกิดขึ้นจนถึงบริเวณท่าชนะสุราษฎร์ธานีเลยนะคะครอบคลุมจนถึงบริเวณจังหวัดตรังนะคะในเขตของจังหวัดตรังแล้วก็พัทลุงนะคะควนขนุนแล้วก็เว้นว่างไว้นะคะแล้วก็มาเกิดขึ้นอีกครั้งบริเวณใต้สุดนะคะแถวบริเวณจังหวัดปัตตานียะลานะคะนราธิวาสแล้วก็มีฝนตกเยอะๆหนักๆนะคะแถวบริเวณสุไหงโกลกสุไหงปาดีค่ะเลื่อนไปดูเย็นๆกว่านี้สักนิดนะคะคุณผู้ชมในช่วงค่ำๆค่ะในช่วงเวลาประมาณ ยี่สิบนาฬิกานะคะหรือว่าสองทุ่มปริมาณของฝนนะคะเริ่มปรับเปลี่ยนจากแถวบริเวณทางเหนือนะคะปริมาณของฝนลดลงหายไปในช่วงเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกานะคะเกิดขึ้นเบาๆบางๆแถวเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาหลังจากนั้นในช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกานะคะปริมาณของฝนนะคะก็ค่อยๆจางลงแล้วก็ในช่วงเวลา สิบเก้านาฬิกานะคะปริมาณของฝนบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะคะก็หายไปเกือบทั้งหมดนะคะส่วนในช่วงเวลา ยี่สิบนาฬิกาปริมาณของฝนนะคะก็หลงเหลือไว้แถวบริเวณทางด้านภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะทางด้านตอนล่างตอนกลางลงมาตั้งแต่บริเวณขอนแก่นกาฬสินธุ์มุกดาหารลงมานะคะมีฝนเกิดขึ้นแล้วก็มีฝนหนักๆเกิดขึ้นได้แถวบริเวณยโสธรนะคะศรีสะเกษสุรินทร์นะคะมีเกิดขึ้นบุรีรัมย์ด้วยนะคะฝนครอบคลุมนะคะตั้งแต่แถวบริเวณบ้านหนองดินดำนะคะเกษตรสมบูรณ์บ้านหนองลวกพัฒนาชัยภูมิบ้านท่านางแนวบ้านไผ่กุดรังอำเภอพลบัวใหญ่บ้านปรางบำเหน็จนรงค์ โนนสูงนะคะพิมายประทายนาเชือกบ้านหัวขั้วร้อยเอ็ดประทุมวาปีนะคะเสลภูมิอ่าแล้วก็บริเวณพยัคฆภูมิพิสัยสตึกคูเมืองนะคะ โชคชัยบ้านบุกุดโบดนางรองแล้วก็บริเวณละหารทรายบ้านกรวดปราสาทสุรินทร์สังขะนะคะพนมศรีขอรภูมิปางกู่ไพรบึงภูสิงห์ค่ะและในส่วนบริเวณที่ฝนตกเยอะหน่อยนะคะแถวบริเวณอำเภอประทายบ้านตะขบนะคะอำเภอเมืองบุรีรัมย์อำเภอพลับพลาชัยนะคะมีฝนค่อนข้างเยอะค่ะและฝนตกหนักๆนะคะอีกทีก็แถวบริเวณบ้านกงกุกศิลาลาดบึงบูรห้วยทับทันศรีสะเกษนะคะอำเภอเมืองศรีสะเกษยางชุมน้อยคำเขื่อนแก้วยโสธรทรายมูลป่าติ้วกุดคอก่านอำนาจเจริญนะคะกุดกลอยอุบลราชธานีกันทรรมสำโรงเบญจรลักษ์เดชอุดมนะคะแล้วก็กันทรลักษ์รวมไปถึงแถวบริเวณนาจรวยด้วยนะคะก็มีฝนเกิดขึ้น ติดต่อกันไปเลยนะคะและมีฝนเบาๆบางๆด้วยนะคะแถวบริเวณบ้านอีโมค่ะพิบูลมังสาหารศรีเมืองใหม่กุดกลอยนะคะดอนตาลนิคมคำสร้อยบ้านส่งมุกดาหารกุฉินารายณ์โพนทองโพชัยร้อยเอ็ดนะคะอันนี้จะเป็นฝนค่อนข้างเบาๆบางๆค่ะทางด้านภาคตะวันออกนะคะในช่วงเวลา ยี่สิบนาฬิกาปริมาณของฝนหายไปนะคะคุณผู้ชมปริมาณของฝนนะคะเกิดขึ้นในช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกามีเบาๆบางๆแถวสระแก้วส่วนในช่วงเวลาประมาณนะคะ ยี่สิบนาฬิกาปริมาณของฝนก็จางหายไปจากภาคตะวันออกนะคะเกิดขึ้นอยู่แถวบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคกลางตอนล่างนะคะติดกับบริเวณทางด้านปริมณฑลกรุงเทพมหานครนะคะในบริเวณชัยนาทหันคานะคะอินบุรีท่าช้างวงเวียนสระแก้วอ่างทองศรีประจันบ้านหลังเขาห้วยกระเจ้าอู่ทองสองพี่น้องพระนครศรีอยุธยาสระบุรีสามโคกปากเกร็ดนะคะบริเวณนครปฐมโพธารามสมุทรสาครกรุงเทพมหานครสมุทรปราการนะคะแต่บริเวณตั้งแต่สามโคกลงมานะคะสามโคกปากเกร็ดนครเอ่อกรุงเทพมหานครนครปฐมนะคะเป็นฝนเบาๆบางๆนะคะคุณผู้ชมจนถึงสมุทรสาครสมุทรปราการค่ะ ในส่วนของภาคใต้นะคะในช่วงค่ำๆ ยี่สิบนาฬิกาปริมาณของฝนก็เบาบางจางหายไปนะคะเลื่อนกันไปดูสักนิดนะคะว่าปริมาณของฝนจะตกตั้งแต่บ่ายไปจนถึงกี่โมงได้นะคะสองทุ่มก็ยังมีเกิดขึ้นนะคะแต่เน้นทางด้านภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างเป็นส่วนใหญ่ ในช่วงดึกๆนะคะในเวลาประมาณ ยี่สิบสามนาฬิกาหรือว่า ห้าทุ่มปริมาณของฝนในภาคเหนือภาคกลางนะคะทางด้านตะวันตกก็คือจางหายไปนะคะเหลือไว้แถวบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะทั้งตอนบนตอนล่างแต่ฝนค่อนข้างกระจายนะคะปกคลุมแต่เป็นฝนเบาๆบางๆเกิดขึ้นในช่วงกลางดึกค่ะโดยฝนครอบคลุมแถวบริเวณบึงกาฬนะคะหนองคายอุดรธานีขอนแก่นแล้วก็แถวบริเวณเพชรบูรณ์ค่ะกาฬสินธุ์นะคะชัยภูมินครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์นะคะแต่เป็นฝนเล็กน้อยค่ะคุณผู้ชมเกิดขึ้นในช่วงดึกๆเป็นฝนปรอยๆในช่วงกลางดึกนะคะคุณผู้ชมเลื่อนกันไปดูสักนิดอีกนะคะในช่วงเช้ากันค่ะเริ่มตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณหนึ่งนาฬิกาจนถึงสองนาฬิกานะคะหลังจากนั้นสามนาฬิกาสี่นาฬิกาปริมาณของฝนก็เบาบางจางหายไปนะคะเหลือเอาไว้บ้างเล็กน้อยแถวบริเวณบึงกาฬพรเจริญนาว่าสกลนครบ้านธาตุนครพนมท่าแขกนะคะแล้วแถวบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างๆนะคะบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษขุขันธ์กันทรรักษ์เดชอุดมนะคะแต่เป็นฝนบางๆนะคะคุณผู้ชมเป็นฝนปรอยๆในช่วงเช้าๆค่ะเลื่อนกันไปอีกสักนิดค่ะคุณผู้ชมดูในช่วงเวลาประมาณ เจ็ดถึงแปด นาฬิกานะคะแปดโมงเช้าค่ะปริมาณของฝนนะคะทุกภาคจางหายไปค่ะเหลือไว้เพียงแถวบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะยังคงเป็นฝนปรอยๆต่อเนื่องนะคะตั้งแต่บริเวณขอนแก่นกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดบ้านไผ่ยโสธรอำนาจเจริญนะคะศิลาลาดป่าติ้ว ศรีสะเกษอุบลราชธานีเดชอุดมกันทรลักษณ์ขุขันธ์สุรินทร์บุรีรัมย์นางรองนะคะมีเกิดขึ้นแต่เป็นฝนเบาบางปรอยๆแล้วก็ครอบคลุมในบริเวณของภาคตะวันออกในจังหวัดตราดนะคะอำเภอขลุงบริเวณจังหวัดจันทบุรีอำเภอแกลงระยองปลวกแดงพัทยาสัตหีบนะคะเริ่มครอบคลุมในช่วงเช้าภาคตะวันออกนะคะเริ่มมีฝนตั้งแต่ช่วงเช้านะคะคุณผู้ชมเริ่มตั้งแต่แปดนาฬิกานะคะมีฝนครอบคลุมได้ในช่วงสายมาอีกสักนิดนะคะ สิบนาฬิกา สิบเอ็ดนาฬิกาในทุกพื้นที่นะคะก็จะมีเพียงเมฆนะคะฟ้าครึ้มครึ้มนะคะเป็นฟ้าหลัวบางพื้นที่มีฝนปรอยๆเล็กน้อยเกิดขึ้นนะคะในช่วงเวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาค่ะนะคะเกิดขึ้นแค่แถวบริเวณทางภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือในบางพื้นที่ยังเหลือเหลือพื้นที่นะคะที่ยังเป็นฟ้าโปร่งอยู่ได้นะคะแถวบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนๆแล้วก็แถวบริเวณทางด้านภาคกลางนะคะทางด้านตะวันตกในช่วงสายๆนะคะจะมีฟ้าโปร่งๆให้เห็นนะคะในชั่วขณะ หลังจากนั้นในช่วงเวลาประมาณ สิบสามนาฬิกาหรือว่าบ่ายโมงของวันพรุ่งนี้นะคะปริมาณของฝนก็เริ่มกลับมานะคะเกิดขึ้นแล้วในช่วงเวลาบ่ายโมงนะคะปริมาณของฝนเริ่มเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นในส่วนของภาคตะวันออกภาคใต้นะคะรวมไปถึงภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนด้วยนะคะและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างบางส่วนก็เริ่มมีฝนปรอยๆเกิดขึ้นบางพื้นที่อาจเริ่มเพียงแค่เมฆครึ้มๆนะคะยังไม่เกิดฝนบางพื้นที่ก็เป็นฝนเริ่มเกิดขึ้นปรอยๆในช่วงบ่ายๆ สิบสามนาฬิกานะคะเป็นฝนชัดเจนหน่อยแถวบริเวณหล่มสักท่าพลเพชรบูรณ์เนินมะปรางชนแดนพิจิตรนะคะเป็นฝนค่อนข้างชัดในช่วงเวลาประมาณบ่ายโมงของวันพรุ่งนี้ค่ะและปริมาณของฝนนะคะในวันพรุ่งนี้จะเป็นเช่นไรกันต่อติดตามอัปเดตกันได้ในวันพรุ่งนี้ค่ะคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้การมารายงานสภาพอากาศก็มีเพียงเท่านี้นะคะขอกราบขอบพระคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมและขอบพระคุณเป็นอย่างมากค่ะที่ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับแอดมินนะคะและขอบพระคุณมากๆสำหรับคอมเมนต์นะคะการมารายงานสภาพอากาศในพื้นที่ของ เอฟ ซี ทุกๆท่านค่ะแอดมินก็ลาไปก่อนนะคะขอให้คุณผู้ชมทุกท่านมีแต่ความสุขสุขภาพแข็งแรงทุกท่านค่ะพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ